สวัสดีครับ ท่านนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมก็มาดูงาน ตั้งคันดินเนาะนะครับ ของพี่เดียวเนาะคันบอนะครับ หลังจากที่ตากมาหลายวันแล้วเนาะนะครับ เกือบ7 วันแล้ว8 วันแล้วจนแห้งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาขึ้นคันแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับเจ้า104นะครับ Super XM นะครับ SK 140นะครับขับโดยพี่เดียวเนาะทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับ ก็บรรยากาศร้อนนะครับ วันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับในวันที่26ครับเดือนมกราคม64นะครับผม ก็มาดูกันอีกนิดนึงนะครับเวลา 11 โมงนะครับก็มาดูกัน นั่งสบายๆชิวๆนะครับลูกพี่นะครับขาไขว่ห้างนะครับก่อนจะไปกินข้าวนะครับดูกันอีกคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ 11:42 นาทีแล้ว รถใช้งานนะพี่อ้นเนาะ รถ ฟังเราก็ฟังมันก็ดีมันก็ฟังแต่เสียงมันก็ไม่กินน้ำมันแหละ มันไม่เหมือน <laughs> เสียงที่มันคำรามรถพวก
ผมได้ยินแต่ไกลนะ
ฟังเสียงมันนี่มันก็ประหยัดฟังเสียงเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็ลุยงานแล้วเนาะนะครับเดินเข้ามาก็1 กิโลเหมือนเดิมนะครับ หลังที่จากจอดไปหลายวันนะครับ2 วันนะครับ ทำธุระนะครับเข้ามาเช้านี้ก็ ตั้งเสานะครับงานบ่อกระโจมนะครับ2 คันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ยืนข้างนอกไม่ไหวครับแดดนะครับอยู่ตรงนี้แหละ ดูลูกพี่ตักไปนะครับ อีก2 คันนะครับคันนี้กับคันตรงข้ามนะครับ ก็จะแล้วเสร็จแล้วงานฟาร์มนะครับงานฟาร์มนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่นะครับ งานเข้าเยอะครับช่วงนี้ แมคโครก็เอาแทบไม่ทันเลยนะครับ วันนี้ป๋าก็ไปขับอยู่ฟาร์มหนึ่งนะครับ 100-500 ไร่นะครับงานโครงการใหญ่เหมือนกันนะครับ เขาแก่ไปขับคันเหลืองเนาะผมยาว รถอะไรเขาเรียกรถปรมาจารย์ ก็ต้องอยู่คนปรมาจารย์นะครับรถใหม่ก็ต้องอยู่คนใหม่นะครับนี่พูดอย่างนี้แหละ ป๋ามาได้ยินเข้างอนเลยเลยเนี่ยไอ้ ป๋าก็ไปขับเจ้ามาร์คทีนะครับ ส่วนพี่เดียวก็ลุยต่อนะครับ งานตั้งคันเนาะ ทำดินสไลด์ อยู่กันชิว อากาศ ร้อนๆ วันนี้สุราษฎร์ น่าจะไม่มีฝน ถ้าดูบรรยากาศอย่างนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ใหญ่จริงนะครับ มองไปไม่เห็นเลย โอ้โหสั่งผิดขนาด ไม่ใช่ เดี๋ยวรอสถานการณ์คลี่คลายสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ทำเสื้อนะครับทำเสื้อใส่กันนะครับ แต่ตอนนี้เงินยังไม่มีทีนะครับ เงินไม่มีนะครับ รอไปก่อนเนาะ ได้ติ๊กเกอร์ไปก่อนนะครับ ทำเพราะความชอบนะครับ ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ ทำไปเรื่อยๆคนชอบก็มาตรวจการนะครับอยากรู้อะไรก็มาถามกันนะครับ ส่วนเรื่องบุ้งกีนะครับบุ้งกี ไม่ใช่นะเครื่องตัดหญ้านะเพราะว่าอุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับในเมียดตัดหญ้ารถไมคโครเนาะที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ บอกเขาแกแล้วแกว่าทำใช้เองนะครับเนาะ ไม่ได้ทำขายนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะนะครับขอซื้อกันเข้ามาเยอะนะ หลายคนชอบ นะครับก็แจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับว่าทำใช้เองนะครับ แค่อันเดียวนะครับผลิตอันเดียว รุ่นใหม่ก็มาแล้วเนาะนะครับรุ่นใหม่ นะครับ SK 140 LC นะครับรุ่น 11 นะครับ พัฒนาไกลเกินข้ามรุ่นไปเลยนะครับรุ่น 10 ไม่เอาไปเอารุ่น 11 เลยนะครับ รุ่น 10 ก็มีแต่ SK 200 นะครับ โอ้โหรุ่น 8 เล่นเลยรุ่นเลยเนาะนะครับไปจาก 8 ไป 11 เลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับรถแมคโครรถญี่ปุ่นนะครับทำไมไม่มีรุ่น 4นะครับรุ่น 4 รุ่น 9 เนาะ นะครับไม่ต้องสงสัยกันเนาะ เพราะว่าเลขอัปมงคลเนาะของคนญี่ปุ่นนะครับเขาไม่ใช้กันเนาะรุ่น 4 รุ่น 9 เลข 9 เลข 4 นะครับ เลขไม่สวยเขานะครับ 140ก็ถือว่าเป็นรถยอดนิยมครับรถขายดีนะครับของโกเบนะครับ104นะครับ ทุกภาคนะครับมีกันใช้หมดนะครับ อาจจะอันดับต้นๆนะครับขายดีน่าจะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น104นะครับรถขนาดกลางเนาะจากค่ายโกเบนะครับ รุ่นนี้ขายดีกว่าเพื่อนแล้วนะครับ ยิ่งรุ่นใหม่มาตอนนี้โอ้ยิ่งสวย นะครับรุ่นใหม่มา รูปทรงเปลี่ยนไปเยอะครับรุ่นใหม่นะครับ body ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ บุ้งกีก็เท่าเดิมนะครับบุ้งกีเท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยน แนวนิดๆนะครับให้ ตักได้มากขึ้นนะครับจะยาวขึ้นกว่าเดิมนิดๆนะครับ ส่วนกระบอกนะครับกระบอก บุ้งกีนะครับก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ไอ้ทนแรงขุดนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องอีซูซุนะครับ89แรงม้าเนาะจากที่ว่าเป็นเครื่องมิตซูรุ่นเก่านะครับ93แรงม้านะครับ ลดลงมาเป็น89แรงม้านะครับ น้ำหนักเยอะกว่ารุ่นนี้นะครับน้ำหนักนะครับรุ่นนี้13ตัน6เนาะ รุ่นนั้น14ตันนะครับ14ตันนะครับ14ตัน100หรือ14ตัน200เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนที่มาแตกต่างเข้ามาอีกก็คือ ช่องระบายความร้อนนะครับสามารถ ใหญ่กว่าเดิมนะครับมีที่เก็บของนะครับ และ เปิดได้นะครับทำความสะอาดได้ง่ายต่อ ดูดนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ส่วนห้องเก๋งนะครับที่แตกต่างกันเข้ามานะครับ ก็เป็นหน้าจอเนาะนะครับ หน้าจอ LED นะครับรุ่นใหม่เนาะรุ่นเก่าก็จะเป็นสีธรรมดาปกตินะครับ แต่ก็มีตัว ปิด เครื่องอัตโนมัตินะครับ เขาจะทำปุ่ม นะครับ ปุ่มกดนะ ดับเครื่องฉุกเฉินนะครับ กรณีรถมีปัญหานะครับเครื่องไม่ดับจากสวิตช์เนาะก็จะมีปุ่มนะครับ กด ดับเครื่องเนาะ รูปทรงก็เปลี่ยนไปเยอะครับสติกเกอร์ลายก็เปลี่ยนไปเนาะ สำหรับรุ่น11ก็ถือว่าสวยนะครับสวยมาก สวยกว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็มีในส่วนที่ว่าเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องอีซูซุนะครับ จากที่ว่ารุ่นก่อนนะครับของมิตซูเนาะนะครับเป็นเครื่อง Direct Injection เนาะ ทีนี้โกเบ104ก็พัฒนามาเป็นเครื่อง Common Rail นะครับอีซูซุนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้ Common Rail แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวต้องหาคันในสุราษฎร์คันแรกก่อนเนาะอยู่ตรงไหนนะครับ มีโอกาสจะได้ไปถ่ายให้ชมนะครับ ก็เห็นออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็น SK นะครับ75รุ่น11นะครับก็ออกมาเหมือนกันนะครับก็เห็นออกมาแล้วนะครับ รถรุ่นเล็กตั้งแต่104มารู้สึกว่าข้ามรุ่นเลยเนาะนะครับเป็นรุ่น11เลยนะครับ นี่ชมกันนะครับชมกันต่อนะก่อนไปกินข้าวกินน้ำ ในส่วนของปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นปั๊มตัวเดิมนะครับ ปั๊ม K5V นะครับ ในส่วนของปั๊มนะครับก็ไม่ได้ต่างจากตัวเดิมนะครับ ใบแท็กก็เท่ากันนะครับเท่าเดิม เนาะ นะครับ ใบแท็กก็80 6 7 70 เซนนะครับเท่าเดิม แต่รูปลักษณ์คือเปลี่ยนไปเยอะครับคือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับใหญ่ขึ้นนะครับ body สวยๆครับดูกันนะครับก่อนพักเที่ยง เดี๋ยวอีก8 นาทีเสร็จครับ นะครับก็พักเที่ยงเนาะ มาเวลาตรงเป๊ะเลิกตรงเป๊ะเนาะวันละ8 ชั่วโมงนะครับ ทำงานค่าแรงเยอะกว่าผมอีก นั่งในห้องแอร์นะครับ ใครบอกว่าเรียนจบปริญญาปุ๊บแม่ผมนี่บอกว่าเรียนจบปริญญาตรีจะไปนั่งห้องแอร์สบายๆ นะครับเนี่ยลูกนั่งตากแดดอยู่นี่แม่รู้อยู่บ่เนี่ย พูดขำๆเด้อนะครับนี่ ก็ดูพี่เดียวกันต่อครับนะครับพี่เดียวทุกวันนี้ก็มีอาชีพเสริมเนาะนะครับ อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ไม่แน่อาจอาชีพนั้นดีอาจไม่หยุดขับรถก็ได้นะครับ บอนไซมะพร้าวเนาะไอ้ยะ ตอนนี้กำลังปลูกบอนไซมะพร้าวกันเนาะพี่เดียวผมเสียเล นะครับมะพร้าวตรงไหนเจอทักด้วยนะครับ จะเอามาปลูก โอ้แดดแรงจริงเนี่ย เอา เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกคลิปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยครับผมกับต้าเมโคสเมือง Excavator เนาะ นะครับ TikTok ก็ต้าเมโคสเมืองนะครับ Facebook ก็ต้าเมโคสเมืองนะครับทักกันได้นะครับ เจอที่ไหนเนาะ นะครับ ส่วนเพจก็ต้าเมโคสเมืองนะครับ ทักแอง Excavator เนาะนะครับ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ช่วงบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ